สองรอบนะ
นะ
พร้อม
แต่คณะเมื่อกี้เขาก็สนุกนะ เขาก็เล่นของเขาไปสนุกนะแต่ไอ้ที่ เล่นเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปเรียงให้อีกทีให้มันละเอียดอีกไอ้ที่ร้องแล้ว เสียงดังโวยวายอ่ะ เดี๋ยวไปนั่นมันจะมีละเอียดมากกว่านี้
มันต้องจบด้วยอะไรวะจำไม่ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับผมพวกเราคณะซอกแซกกระแทกฮานะครับ
เมื่อก่อนเรามี4คน
เมื่อก่อนเรามี4คน
แต่ว่าน้องคุณเราไปปฏิบัติภารกิจด้านนอก
นะครับผมไปทำภารกิจข้างนอกนะครับผมตอนนี้เหลืออยู่3ชีวิต
ใช่
ซอกแซกกระแทกฮานะครับได้ฟังกันไปแล้วได้รับชมกันไปแล้วกับคณะจุกุยนะครับแล้วก็
สี่
สติเหล็กนะครับ
สี่คณี
สี่ชนี
สี่ชนีขยี้ฮาค่ะ
สี่ชนีขยี้ฮา
ค่ะ
นะครับโอ้โหขำกลิ้งกันเลยทีเดียว
ใช่
ยังเหลือพวกเราแล้วก็ตลกใหญ่
ตลกใหญ่
ก็ยังรออยู่นะครับ
ค่ะ
พวกเราเหลือ3คนนะครับ
ค่ะ
เราจะ พยายามเล่นให้มันฮาที่สุด
อย่าพูดว่าเราจะพยายามเล่น เราตั้งใจเล่นเพราะเราฮาจริงค่ะ
เราตั้งใจเล่นเพราะเราฮาจริงคุณพูดถูก
เราต้องมั่นใจในประสิทธิภาพของเรา3คน
ครับผมเขามีกรกันทั้งนั้นเลย
เราก็มี
เราก็มีใช่ไหม
ใช่
อ้าวคุณเจเด็ด
เอาสักนิด
เอาสักนิด
ผมขอเป็นคำขวัญนิดนึงแล้วกันนะ
เชิญค่ะ
หลงทางเสียเวลาหลงติดยาเสียอนาคต
หลงทางเสียเวลา หลงนักศึกษาเสียหอพัก ดิฉันพลิกค่ะดิฉันเปลี่ยน
เขาฉีกมาเล่น
เสียหอดิฉันฉีกค่ะดิฉันฉีกค่ะ เสียหอพักคือเสียมากกว่าค่าหอ หอค่ะ
เขาฉีก
พอแล้วอย่าแก้ตัวเดี๋ยวมันจะอายมากกว่านั้น
พยายามนะครับอยู่ในความสงบนะครับท่านผู้ชมนะครับอยู่ในความสงบอย่าดื้อ
คุณแก้ตัวให้นัตตี้ได้ไหม
ได้ครับ
เอาสักกลอนหนึ่งแก้ตัวให้นัตตี้
ได้ครับ
อ่าฮะ อะไรดีนะ
กระซิบดิกระซิบ
กระซิบได้
เด็กดีเป็นสีแก่ชาติเด็กฉลาดชาติเจริญ
เด็กดีนั้นต้องเป็นสีแก่ชาติเด็กศาสตร์ต้องฟาดกระเทย
ชมว่าอะไรหนูแล้วพี่
กองรับ
ไม่เป็นไร กันอยู่ไม่เป็นไรครับคณะตลกใหญ่นะครับ
อย่าไปสนใจ
เด็กดีนั้นต้องเป็นสีแก่ชาติ เด็กศาสตร์ต้องปราศจากขี้มูกและขี้ตา เด็กติดยาไม่มีวันหน้ามีแต่ผ้าบางสกุล
อันนี้ดีอันนี้ดีเป็นคติให้น้องๆทางบ้าน
ครับผมเอางี้ ผมทำหนังไว้เรื่องหนึ่ง
ทำหนังอะไรครับพี่
ผมทำหนังไว้เรื่องหนึ่งหนังเป็นหนังฮ่องกง
เป็นหนังฮ่องกงด้วย
แต่ผมจะมาดูพวกคุณสองคนว่าใครที่จะเหมาะที่จะเป็นพระเอกที่สุดตอนนี้ผมขาดพระเอก
เฮ้ยผมเล่นได้
เล่นได้ใช่ไหม
ดูเล่นได้ปะ
เอางี้
หนูก็เล่นได้ค่ะ
ดูเล่นได้เหมือนกัน
หนูเป็นผู้ชายได้
เป็นผู้ชายได้เป็นผู้หญิงก็ได้
ได้ ได้
เอางี้ผมลองบอกผู้ชายก็แล้วกัน
ได้เลยค่ะ
คุณเป็นผู้ชายนะ
ได้ค่ะ
เป็นพระเอก
ได้ค่ะ
ผมจะพากอะไรคุณทำเหมือนผมนะ
ได้ค่ะ
ผมพูดอะไรคุณทำท่าให้เหมือนที่สุด
เป็นอากับกิริยาคุณจะเป็นคนพากย์ดิฉันจะเป็นคน
ได้
เป็นคนทำนะคะ
ได้
ได้ค่ะ
เช้าวันหนึ่ง เช้าวันหนึ่ง เขาเดินออกมาจากหน้าบ้าน เขาเมื่อมองซ้าย
นัตตี้ระวังสายหลุด
เมื่อมองขวา แล้วเขาก็เดินกลับมาถอยหลังกลับมา แล้วเขาก็เดินตรงไปข้างหน้า แล้วเขาก็ก้มเปิดประตู เปิดประตู อะไร ประตูอะไรจะ มันเป็นยุคสมัยใหม่แล้ว
อ๋อสมัยใหม่แล้ว
สมัยใหม่แล้วสมัยทุกวันนี้
ต้องทำยังไงคะ
ประตูไม่มีแล้วไอ้ที่เองเปิดหน้าถัง
มันต้องทำยังไงคะ
ประตูรีโมท
อ๋อเป็นประตูรีโมท
ประตูรีโมท
กดปุ๊บประตูเปิด
ปุ๊บประตูเปิดปั๊บ
ได้ค่ะ
เช้าวันหนึ่งเขาเดินออกมาจากหน้าบ้าน เขาเปิดประตู
ผู้ชาย
แล้วเขาก็เดินออกมาจากในบ้าน เขาเมื่อมองซ้าย เมื่อมองขวา แล้วเขาก็ย่อลงมา แล้วเขาก็มองตรงไปข้างหน้า แล้วพร้อมตะโกนเสียงดังขึ้นมาว่า
ดูดซ่วมไหมคะพี่
โอ้
เดี๋ยวแล้วไปเปิดประตูอะไรใคร
เปิดประตูออกมาจากในบ้าน
ไม่เอาค่ะพี่เก่ง
บ้านใครบ้านใคร
ไม่ได้เรื่องเลย
คุณจะมาดูดซ่วมอะไรวันนี้
ครับ
เมื่อกี้เปิดประตูบ้านใคร
บ้านตัวเอง
มันต้องเปิดประตูบ้านคนอื่นไม่เอาไม่ได้เรื่องค่ะ
คนดูทั้งประเทศมาดูดซ่วม
เรามาอยู่โรงเรียน The Comedian Thailand แล้ว
Thailand
พวกเรามีความสามารถกันทุกคนค่ะ
ใช่ครับ
แต่กลุ่มเราค่ะจะบอกได้เลย ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนแน่นอน เพราะกลุ่มดิฉันเต้นเก่งทุกคน มีสไตล์ทุกคน พี่เก่งกาเต้นเป็นไหมคะ
เต้นเป็นเหมือนกัน
พี่เจเดชเต้นเป็นไหมคะ
สบาย
หนูก็เต้นเป็นค่ะถ้าอย่างนั้นเราสามคนมาแข่งประชันเต้นกันค่ะ
เฮ้ยสบาย
มีดนตรีไหม
มีดนตรีนะแล้วเรียบร้อยโอเคไหมคะ
เลย
อ้าวขอ
พี่เจเดชเริ่มก่อนเลยค่ะ
ดนตรี
ดนตรีมา จะบ้าไหมเนี่ยพี่ โอ้โห
โอ้โหเป็นทนทานน่ะ
เห็นสนุกดี
มันโยนอย่างนี้มันโยนไม่ได้ เปลี่ยนไม่เอาแล้วค่ะไม่เอาแล้วค่ะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
ผมเห็นอาทิตย์ที่แล้วบนเวทีนะ
ไม่เป็นไรเราเป็นตลกลงทุนอยู่แล้ว
ได้ค่ะ
โอเค เด็ดเมื่อสักครู่ผ่านไปสำหรับการเต้นแล้ว
โอเค
เอางี้ ผมอยากจะเล่นสุภาษิตสักนิดหนึ่งกับคุณ
สุภาษิตคำพังเพย
สุภาษิตคำพังเพย
เอางี้
เราเป็นคนไทยเราขาดไม่ได้นั่นคือภาษาไทยแล้วก็สุภาษิตคำพังเพย
ที่อาทิตย์ที่แล้วที่รายการ The Comedian
ใช่
เราไม่เหมือน
เราไม่เหมือน
ใช่ค่ะ
เราฉีก
แน่นอน
อ่ะ
ให้ผมเป็นคนถามแล้วกันนะ
ค่ะ
คุณเป็นคนถาม
โอเค คุณสองคนเป็นคนตอบ
ได้ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
ได้ค่ะ
ถูกต้องนะคุณนัตตี้เริ่มก่อนมาอยู่ที่ค่ะเอาคุณมีไมค์ส่วนตัวคุณเล่นกับตัวเองเลยแล้วกัน
ค่ะ
เข็นครก
เหนื่อยเหนื่อย
ฮะ
เล่นเสียง
เนี่ยนี่ Comedian เขาเล่นไปแล้ว เข็นครกขึ้นภูเขา
เขาไม่เหนื่อยเหมือนหนูหนูเหนื่อยเยอะเหนื่อยเหนื่อย
อ๋อเดี๋ยวออกสำเนียงเสียงมันต่างกันเอามาให้คุณเก่งกาจครับผม พร้อมนะ ขี่ช้าง
จับตั๊กแตน
เก่งมากค่ะโยนเฉยๆเก่งอันนี้คุณโจโจ้ ถูกเก่งมาก
ก็ต้องถูกไงเอาถูกไงไม่ต้องผิดเอาถูก
ใช่
ก็ใช่ไง
อ๋อเขาฉีกออกมา
ดิฉันฉีกมุกกลุ่มดิฉันฉีกมุกค่ะ
ฉีกออกมา
เชิญค่ะ
ช้างขี้
เอาละ ช้างตาย
เอาใหม่ค่ะ เอาใหม่
ช้างตายช้างตายทั้งตัว
เหม็นเหม็น
ฮะ อันนี้ได้อันนี้ได้
ตายนาน
คุณเก่งกาจบ้างคุณเก่งกาจบ้าง
ใครตัดสินว่าได้ได้ยังไงใคร
อ้าว จ้าคุณเก่งกาจค่ะ
วัวหาย
แจ้งอบต
ฮะ นี่อยู่กรุงเทพมีอบตด้วยเหรอ
เฮ้ยแต่บ้านผมอ่ะแจ้งอบตแจ้งกำนันทั้งบ้านเลยถ้ามันหายน่ะ
เฮ้ยจริงป่ะแจ้งอบตแจ้งอบต
วัวหายลำคอกใช่ไหมผมฉีกออกไปไง
อ๋อผมได้ยินว่าคุณเก่งกาจมีความสามารถด้านการเรียนเสียงศิลปินจริงป่ะ
เรียนเสียงศิลปินจริง
ได้ไหม
ยังเอาอีกเหรอได้
ผมพูดใครเนี่ยคุณเก่งกาจได้หมดเลย
ได้หมดเลย
ลองแจ้งอบตแบบปอยฝ้ายมาลัยพรได้ไหม
แจ้งอบตแบบปอยฝ้ายมาลัยพร
ใช่
ได้
แจ้งอบต
ฮะ ดาวบ้านดอน
แจ้งอบต
ฮะสาธิตทองจันทร์
โอ้ยน้อ แจ้งอบต
พลาดอนศรีชาพันธ์
พาราดอนไม่ใช่นักร้อง ไอ้พาราดอนนักกีฬา
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เหลืออีกตับสุดท้ายน็อกก่อนไป
จัดมา
ดิฉันก็ขอฝากกันไว้เพียงเท่านี้แต่ชุดสุดท้ายมีฝากเอาไว้
ตับสุดท้าย
ตับสุดท้าย
กันก่อนไปอยากจะทิ้งไว้อีกสักเขาเรียกอะไร
ผลงานเพลง
ผมพกเครื่องดนตรีไทยชนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แถวบ้านเขาเรียกว่ากระสู้ แค่ครูฮาแล้วอ่ะคุณเล่น MV ผมได้ไหม
ได้ค่ะ
คุณเก่งกาจอยู่เฉยๆมีหน้าที่ให้จังหวะโอเค
แน่นอน
โอเค3 4แล้ว แล้ว ไอ้เป็นลมไปไหนไอ้หนูเป็นลมแล้วพี่เอารองเท้าคว้าบเข้าไป
เก่งกาจเราเอาตรงขอบ ไม่ขอบจับปากจับปากแก้ว ไม่จับโอ้โห
แล้วก็ตีดู
ไม่รู้
ต้องให้กูตี
มันจะดังเหรอวะ
จะน็อกอยู่แล้วเนี่ย
เจ็บ
เอาวันนี้พวกเราซอกแซกกระแทกฮาฝากไว้แค่นี้
ผมขอบคุณครับ
คณะใหญ่คณะใหญ่ใครไปตีกลองใครไปตีกลอง ตบมือให้คณะเมื่อกี้ด้วยครับ ดีครับ